สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ มาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ ปัญหานะครับเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ไปชมคลิปกันเลยครับ ก็หลังจากที่นะครับรับรถเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คนะครับ หัวเทียนนะครับ หัวเทียนนะครับ มีไฟนะครับ ก็ มีไฟปกตินะครับ หัวเทียนนะครับ มีไฟนะครับ แล้วก็ ถอดหัวฉีดดูนะครับ น้ำมันก็ออกปกตินะครับ แล้วก็มาดูที่ ปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กก็ใช้ ทำงานปกตินะครับ แต่ สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับ หัวเทียนมีไฟนะครับ น้ำมันฉีดนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการเช็คไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ อ่า ก็ได้ทำการนะครับ ตอนแรกสันนิษฐานว่าอาจจะ ปั๊มนะครับ แรงดันไม่พอนะครับ ก็เลย หาปั๊มใหม่มาลองนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ติดนะครับ ตอนนี้เช็คไปนะครับ เช็คมานะครับ ก็มาเจอปัญหานะครับ ปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผม อ่า ปัญหาอะไรนะครับ คือ อาจจะเป็นอ่า เส้นผมบังภูเขานะครับ ถ้าภาษา ทั่วไปนะครับ เส้นผมบังภูเขานิดเดียวเองนะครับ ไฟออกดีปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ นี้อันนี้ก็เป็นปลั๊กสำรองนะครับ เก็บมาลองดูนะครับ นี่นะครับ ปรากฏว่า ติดนะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ ติดเลยนะครับ ทั้งๆที่ ไฟออกหัวเทียนปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น ปลั๊กตัวเดิมนะครับที่มากับรถนะครับ จะลองเป็นใส่ปลั๊กตัวเดิมนะครับที่ที่มากับรถนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กที่มากับรถไม่ติดนะครับ จะลองปลั๊ก ปลั๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ บางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามองข้ามนะครับ ตอนแรกก็ ก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่า ปัญหาจะเกิดที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ เพราะว่าเช็คไฟก็ออกปกหัวเทียนปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ สรุปนะครับ สรุปนะครับเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ ปัญหานะครับ เกิดจาก ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเสียนะครับ แต่ว่า ใส่หัวเทียนไฟก็ออกเหมือนเดิมนะครับ อาจจะช็อตนะครับอาจจะช็อต ก็เลยทำให้ ไม่ติดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองมาดูที่ปลั๊กหัวเทียนก่อนนะครับ นะครับ อาจจะ ปวดหัวนะครับช่วงแรกๆนะครับตอนที่ผมไล่อยู่ก็ ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ น้ำมันฉีดนะครับไฟออกนะครับปกติอะไรหมดทุกอย่างนะครับ แรงอัดอะไรปกตินะครับแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยมา ลองเปลี่ยนปลั๊กดูนะครับ ปรากฏว่า ติดนะครับผม สรุปก็คือคันนี้นะครับเวฟร้อยสิบไอนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเสียนะครับตัวเดียวนะครับ ทำให้อ่าเรา ไล่นะครับทั้งคันเลยนะครับ ก็ใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองนะครับไปพิจารณาดูนะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำติชมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำ คลิปใหม่ๆนะครับเผื่อว่าถ้ามี ปัญหาอะไรที่นะครับคาดไม่ถึง เช่นผมบังภูเขาหรือว่า ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าบางทีเรามองข้ามไปนะครับ ผมก็จะนำมาลงให้ดูนะครับ ส่วนในคันนี้นะครับก็เจอปัญหานิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าทำให้เรานะครับ เสียเวลาไล่นะครับหลายชั่วโมงเลยนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ปั๊มติ๊กนะครับ ลงมาหัวฉีดนะครับ ก็ระบบไฟต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมทั้งนะครับ กำลังอัดของเครื่องเขาก็ปกติแล้วพวกจุดสายไฟต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้สรุปนะครับปลั๊กหัวเทียนเสียนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ